สวัสดีครับ เอฟ ซี ร้านเขียวเจริญยนต์ของพี่ไก่นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆนะฮะมาลงใหม่อีกหนึ่งคันรถนะครับปิกอัพนะครับเมื่อวานได้ลงไปหนึ่งหกล้อนะครับสินค้ามากมาย นะไก่กอง นะพี่น้องก็ ท่านใดกำลังมองหาโครงเครื่อง อ่าไว้ใช้งานนะฮะนี่หน้าฝนโอ้โหตก ดีน่าดูเลยครับหน้าฝนนะครับ ก็นะครับล้อยางหรือจะเป็นเพลาสาลี่ นะที่ใครกันถามอยู่นะฮะเพลาสาลี่ก็ได้มาละสามชุด สามชุดสี่ชุดโอ้โหรถแม็กเลยเต็มเต็ม อ่านี่ฮะไม่ว่าจะเป็นโครงสยามอ่าลุงเพชรนะครับ โชเฟอร์กินข้าวมายัง กินมาแล้วโอเค โอ้
ยังเลย
โอ้ฮะ
ยังไม่ได้กิน
อ่าลงแป๊บเดียว นะครับอ่าไม่ว่าเป็นสยามเกียร์กลางนะฮะ นี่มาแล้วนะครับสยามเกียร์กลางเมื่อวานก็อาจจะเป็นสยามพัดหลายตัวนะครับ อ่า นะครับท่านใดสนอกสนใจเข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะนี่ อ่า หลากหลายนะฮะ สารพัดยี่ห้อเลย นี่นะครับ โครงตานกเมื่อวาน เอฟ ซี ถามมานะฮะตัวละหมื่นหกครับ เค สิบหก ตัวนี้ นะฮะ พร้อมบางคนพร้อมเลย เค สิบหก นะฮะ วานถามมา ราคาเท่าไหร่หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนี่แบบนี้เลยครับพี่น้องนะฮะ นะครับหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับพี่น้องเนี่ยแบบนี้ นะครับ หรือจะเป็นผานสามเนี่ยสวยๆเลย นะฮะ ท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามได้เนี่ยพวงละหมื่นแปดหมื่นเจ็ดนะฮะแบบนี้นะถูกๆกันไปเลย นะครับขายถูกๆนะฮะหน้าฝน นะมันก็รู้สึกอ่าจะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็ราคาข้าวไม่ค่อยจะดีก็เลย นะมีราคาย่อมเยาก็ขายกันแบ่งปันกันไปนะครับพี่น้อง เห็นนะฮะไม่ว่าเป็นจะเป็นสยามอ่าที่เราบิ้วใหม่นะครับ อย่างนี้นะฮะตัวละหมื่นเจ็ดมี หมื่นเก้าหมื่นหกมีหลายราคานะพี่น้องเราต้องเข้ามาเลือกนะครับ บางคน ทักเข้ามาราคาเท่านี้มีไหมมีไหมแต่มันตอบยากครับ ตอบยาก บางทีเราอยากให้ลูกค้าได้มาเลือกมากกว่านะฮะ นะครับมันจะมาคุยกันหน้าร้านปุ๊บเนี่ยมันจะชัดเจนมากกว่า เอาตัวนี้ตัวนี้ได้ไหมราคาผมมีงบ หมื่นกว่าบาทเนี่ยสามารถเอาไปดึงน้ำได้ไหมมีครับเนี่ยนะฮะ คงนก เค สิบเอ็ด สวยๆนะฮะตัวนี้ใหม่มากนะครับ หมื่นห้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นกระทิงแดง เค เอส เจ็ดสองเนี่ยใครกำลังมองหาอยู่ น้องเทิร์นไว้ก่อนอ่าโอเคขอบใจมาก ปลาลามึงเนี่ย <laughs> หรือจะเป็นบิ๊กจิ๋ว อ่ามิเลเนียมนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะสวยๆเลยพี่น้อง สวยๆหลายรายการนะครับแล้วก็ อ่าจะเป็นโครงเนี่ยสยามพัฒน์ นะมีเป็นกองเลยฮะ หรือล้อยางนะฮะใครกำลังมองหาอยู่คู่ละพันนะฮะแปดร้อยมีพันหนึ่งมี นะครับเข้ามาเลย มาก่อนก็เลือกดอกดีๆไปนะฮะอยู่ประมาณหนึ่งพันนะครับหรือจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ คู่ละพันกว่าสองพันมี ยางเปอร์เซ็นต์แท้ เอ่อหรือจะเป็นนี่กระทิงแดง เค เอส นะหางขาวตัวนี้นะครับหมื่นกว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับอ่าหรือจะเป็นลุงเพชรนู่นโอ้โหสยาม นี่นะฮะโครงเยอะแยะเลย อ่าโครงก็ มีหลายราคานะฮะเริ่มต้นจาก สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ สี่พัน กว่าบาท ก็ใช้งานได้นะฮะเรารับประกันสินค้าให้หนึ่งเดือน นะซื้อไปเกียร์หลุดเกียร์เด้งเกียร์ไม่เข้าเฟืองแตกเฟืองบิ่นเอากลับมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทันที นะฮะไม่มีการโยกเยกนะครับไม่มีการ เอ่อ ไม่มีการ อ่างี่เง่ากับลูกค้านะครับนี่ โครงสดๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับเข้ามาเลือกชมดูได้ อ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะฮะนี่มีเยอะเลย นะอยากได้แบบไหนก็โทรมาสอบถามกันได้เผื่อเราเจอตรงนั้นตรงนี้ก็ มีพวกพวกฝากขายหรือจะเป็นร้อยสิบไดเรกนะฮะตระกูลยันมา ตระกูลคูโบต้านะฮะโอ้โหเยอะนะครับ ร้อยสี่สิบร้อยห้าห้าร้อยสิบร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้า มีครบแทบจะทุกรุ่นนะฮะพี่น้องนี่ครับ แทบจะทุกรุ่น หรือจะเป็นรถพรวนดินนะฮะ เก้าพัน บาท นะครับ เก้าพัน บาทนะฮะมีโรตารี่นะฮะพร้อมใช้งานได้เลย นี่นะฮะคันนี้สวยๆเลยครับ เอาเครื่องมาใส่สามารถขับได้เลยฮะตอนแรกเครื่องมีอยู่เราลองขับเรียบร้อยหมดละ นะครับขาย เก้าพัน บาทเนี่ยสวยๆเลยครับไม่มีออกมีดามนะ ขาย เก้าพัน บาทถูกๆกันไปเลย นะครับเอาไว้ใช้งานในสวนในไร่ นี่จะเป็น ที เอฟ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แอล นะตัวนี้สวยเลยครับ นี่สวยๆนะครับทักทายกันเข้ามาได้มีหลายราคานะฮะเพราะว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แอล นี่มีหลายตัว นะครับนี่ ราคา สามหมื่น กว่า สี่หมื่น กว่านะครับ ห้าหมื่น กว่ามีหลากหลายราคานะครับนี่ สวยๆหลายตัวเลยพี่น้อง หรือจะเป็นโครงใหม่นะฮะโครงตันนกโครงสยาม นะครับนี่ หรือจะเป็นร้อยห้ารุ่นใหม่ร้อยห้าสิบรุ่นใหม่นะครับนี่ รุ่นใหม่รุ่นเก่ามีนะครับ เครื่องมีเยอะแยะนะครับไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะครับมีเยอะมาก อยากได้รายการไหนเอ่อเครื่องแบบไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เยอะมาก ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับปักหมุดมาง่าย หรือ ปักหมุดมาที่โรงเรียนบ้านบึงพิไกรก็ได้ฮะอยู่ข้างๆกันห่างกันสักร้อยเมตรหรือจะเป็นบางคน ที ที เค นะฮะความขาเหล็กอยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะฮะ จะส่งได้ นะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้นะฮะ อ่าถ้า ท่านใดไม่มั่นใจก็อาจจะเก็บเงินปลายทางก็ได้ ก็เช้าวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะ พี่น้องทุกท่านที่อุดหนุนร้านเขียวเจริญยนต์มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเชียงใหม่พิโลกพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยนะฮะโอ้โห ลูกค้าเยอะมาก ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะฮะโชคดีนะฮะ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ